สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูเดือนเพ็ญอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาทัศนศิลป์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องงานประดิษฐ์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักความหมายของคำว่างานประดิษฐ์นะคะ งานประดิษฐ์ก็หมายถึงสิ่งที่จัดทำขึ้นนะคะ โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ การสร้างสรรค์ให้เกิดความประณีตสวยงามน่าสนใจ เพื่อประโยชน์ที่พึงประสงค์นะคะ ก็คุณครูก็จะยกตัวอย่างเช่น งานประดิษฐ์ดอกไม้นะคะ งานประดิษฐ์กระเป๋านะคะจากกล่องนมโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ งานประดิษฐ์ผ้ารองแก้วนะคะ งานประดิษฐ์ตุ๊กตานะคะจากฝาขวดน้ำอัดลมนะคะ งานประดิษฐ์กระทงจากใบตองนะคะ เราจะเห็นกันบ่อยๆในช่วงวันลอยกระทงนะคะ งานประดิษฐ์พานดอกไม้ พานดอกไม้แบบนี้นักเรียนก็จะ พบเจอได้ในวันไหว้ครูที่ผ่านๆมาใช่ไหมคะอ่าคราวนี้ต่อไปนะคะก็จะเป็นงานประดิษฐ์บายสีนะคะ บายสีนี้จะใช้ในพิธีกรรมต่างๆของไทยนะคะ งานประดิษฐ์ที่คั่นหนังสือนะคะ อันนี้ก็จะใช้งานได้นะคะ สะดวกนะคะ เวลาที่นักเรียนอ่านหนังสือนะคะ ยังอ่านไม่จบก็สามารถคั่นไว้อ่านต่อได้นะคะ งานประดิษฐ์มาลัยจากถุงนมโรงเรียนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของงานประดิษฐ์นะคะ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ งานประดิษฐ์นะคะหนึ่งเลยคือประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อการใช้สอยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ที่คั่นหนังสือนะคะ หรือประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อความสวยงามหรือประกอบพิธีกรรมต่างๆนะคะ คราวนี้นะคะความสำคัญและประโยชน์ของงานประดิษฐ์นะคะหนึ่งก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่างานประดิษฐ์ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะนำสิ่งที่มีอยู่แล้วนะคะ มาปรับปรุงนะคะ หรือเปลี่ยนแปลงเพิ่มมูลค่านะคะสองนะคะก็คือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ แทนที่ที่นักเรียนจะนั่งดูหน้าจอแล้วดู YouTube นะคะ ดู TikTok ไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนก็ใช้เวลานี้นะคะ มาสร้างสรรค์งานประดิษฐ์เพื่อใช้นะคะ เพื่อประโยชน์ของตนเองดีกว่านะคะสามนะคะก็คือความเพลิดเพลินนะคะ ความเพลิดเพลินในการทำนะคะ สี่นะคะ เพิ่มคุณค่าให้กับวัสดุคุณครูยกตัวอย่างเช่น พวงมาลัยจากถุงนมนั่นเองนะคะสร้างเป็นถุงนมที่เราไม่ใช้แล้วก็นำมาสร้างเป็นพวงมาลัยที่สวยงามได้นะคะ สร้างความแปลกใหม่ ที่มีอยู่เดิมอันนี้ก็คือหมายถึงว่า จากสิ่งที่เรามีอยู่เดิมนะคะมาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้มันสวยงามขึ้นนะคะ หกนะคะ ได้ชิ้นงานตรงตามความต้องการของเรานะคะคุณครูยกตัวอย่างเช่นเราไม่มีที่คั่นหนังสือนะคะนักเรียนก็สร้างขึ้นมาเองนักเรียนอยากทำเป็นรูปอะไรเป็นตัวอะไรนะคะนักเรียนก็สามารถสร้างสรรค์ขึ้นมาได้เลยนะคะ เจ็ดนะคะ เป็นของขวัญให้แก่ผู้อื่นได้นะคะคุณครูยกตัวอย่างเช่น การ์ดอวยพรวันแม่นะคะที่นักเรียนได้ทำเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ในวันแม่ที่ผ่านมานะคะแปดอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยยกตัวอย่างเช่นพานดอกไม้ไหว้ครูนะคะ การทำกระทงนะคะกระทงจากใบตองหรือการทำบายศรีนะคะเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้ยังคงอยู่นะคะซึ่งถ้าเกิดไม่มีโควิดนะคะโรงเรียนของเรานะคะก็จะมีการจัดแข่งขันการทำกระทงด้วยใบตองนะคะก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยอีกอย่างหนึ่งนะคะ เก้านะคะเพิ่มรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวนะคะคุณครูยกตัวอย่างเช่นเมื่อนักเรียนทำกระทง ใบตองได้แล้วนะคะในช่วงวันลอยกระทงนะคะที่บ้านของนักเรียนมี ต้น กล้วยใบกล้วยเยอะนักเรียนก็อาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะทำกระทงเพื่อขายได้นะคะหรือเราอาจจะ ไม่ต้องเพิ่มรายได้หรอกแค่นำของเหลือใช้นะคะ มาใช้ใหม่อีกครั้งนะคะมาประดิษฐ์และใช้ใหม่อีกครั้งก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยล่ะค่ะ อ่าสิบนะคะเกิดความภูมิใจในตนเองนะคะในชิ้นงานที่เราทำเองนะคะ คราวนี้นะคะประโยชน์ของงานประดิษฐ์นะคะก็คือหนึ่งเลยการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะสองมีความภูมิใจในผลงานของตนเองนะคะสามมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆหรือปรับปรุงผลงานเดิมที่มีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นนะคะสวยงามยิ่งขึ้นน่าใช้ยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
สี่นะคะ
เป็นการฝึกให้รู้จักสังเกตสิ่งรอบๆตัวนะคะและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์คุณครูยกตัวอย่างเช่นกล่องลังนำมาประดิษฐ์ เป็นที่วางของเป็นต้นนะคะหรือแม้แต่ ฝาน้ำอัดลมเมื่อกี้นะคะก็นำมาผลิตเป็น ตุ๊กตาแฝนเป็นโมบายได้นะคะ ก็คือเราจะสังเกตสิ่งรอบๆตัวเราที่มีอยู่นะคะ จากนั้นก็มา สร้างสรรค์เป็นงานประดิษฐ์ง่ายๆของเรานะคะ วันนี้คุณครูเดือนเพ็ญก็ขอจบการเรียนการสอนในคาบนี้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย